สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระแล้วครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะโคกทรัพย์มงคลนะครับมื้อนี้ ว่าเฮาสิหมานบ่หมานจังใดก็ จังมาลุ้นกันครับ หลังจากที่ฝนก็ตกลงมาก็ตกอยู่สองมื้อครับ มื้อแรกก็ตกบ่แห้งดอกมื้อที่สองก็ตกมาอีกก็ถือว่า เปียกอยู่ครับก็เฮ็ดให้ดินเปียกดินซุ่มอยู่ดอก แต่ว่าเห็ดจักสิยังทันออกหรือบ่ทันออกก็บ่ฮู้ล่ะครับ เฮาก็สิย่างขึ้นไปพุ่นล่ะครับ เข้าไปทางในพุ่นล่ะเพราะว่าเห็ดมันก็ คิดว่าถ้าออกก็น่าจะออกจากทางในมาครับ ไปครับจังใดก็ไปลุ้นนำกันครับเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อครับ ไปครับ เข้าไปทางในพุ่นล่ะ จุดแรกแหกหมานของเฮาครับ นะเห็ดหน้าขาว อืมเห็ดหน้าขาวอีกแล้วครับ มีคนมาเคลียร์อยู่นะครับ ดอกน้อยๆกำลังสิเกิด ห่มนี่ถ้าเกิดเกิดหลายคักเด้อครับ นี่ครับ เห็ดกออยู่น้ำสิละ มาหอดห่ม <laughs> ที่ลืมมีดคลิปที่แล้วเหรอครับเนี่ย มีให้จักดอกสองดอกบ่ โอ้ยคนมาเคลียร์เด้อนี่ครับ หาคนเขาเจ้ามาเคลียร์ มีบ่ล่ะ บางเที่ยผมก็บ่เห็นคือกันนะครับเบิ่งซอยกัน <laughs> บางเที่ยมีพี่น้องเขาว่าเก็บเห็ดบ่หมดดอกว่าซั่น บางเที่ยมันบังมุมเด้ครับมันก็บ่เห็นอีหลีล่ะ แต่ผมก็ย่างรอบอีกอยู่เด้บ่แม่นว่า เสาท้ายคลิปแล้วผมก็ไปเลยผมก็ย่างรอบอยู่ บางเที่ยแดงๆมันก็บ่แม่นนะครับที่ว่า เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเขาบางคนท้วงว่าแดงๆนั่นอีกดอกนึงท่านมันบ่แม่นครับ เป็นหมากหมากยางหรือว่าหมากไม้นะครับเดี๋ยวผมสิเอาเบิ่งดอก ถ้ามันเห็นคือคือ โอ้นี่ครับ ดอกนึงพอแล้ว โอ้ยบอลสิมีดอกเดียวนี่ติ เดี๋ยวเอาเบิ่งใกล้ๆกัน โอ้ดอกงามอยู่ครับ โอ้ งามอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว อืมถือว่างามอยู่ครับ งามอยู่ดอกเนี่ย ตอนนี้หาเบิ่งอีกจะเข้าครับ มันมีเขาก็ติไปห่มใหม่ ครับนี่ก็เป็นอีกห่มนึงแหละครับห่มห่มเห็ดกอที่เขาเคยมาเอาล่ะครับ ผมก็ย่างเลาะเบิ่งหมดแล้ว มีซ้ำนี่แหละครับเนี่ยซ้ำที่เห็นนี่แหละครับดอกเดียวเนี่ยครับ นะฮะ อันนี้พี่น้องเขาเบิ่งถือว่าดอกใหญ่อยู่ครับเนี่ย นี่แหละครับเนี่ย เออเห็ดอีหยังล่ะนี่โอ้เห็ดเผิงแดงครับ โอ้เฒ่า แต่เสียดายแท้ อันนี้เอาได้วะเนี่ย โอ้ดอกนี้เอาได้อยู่ครับดอกนี้งามอยู่ เห็ดตะไคร้ครับดอกหนึ่ง ตะไคร้หน่อย เห็ดเอียงเหรอครับ โอ้เห็ดตะไคร้ตัวนะครับเห็ดตะไคร้ อ๋อพี่น้องเบิ่ง ผมย่างมาบางหันผมย่างลงมาเนี่ย วิดหัวน้อยเดียว โอ้เจ็บไปแล้วครับเบิ่ง อ๋อ หางบักใหญ่เลย ครับ นี่ ย่างลงมาวิดหัวประมาณศอกเดียวครับ โอ้ย เหยียบไปแล้วไปไปไปว่าเอาดอก ว่าท่านมีน้ำหวานหรอกมั้งว่าท่านมีหัวน้ำหรอกครับเบิ่งมาจับใหม่ๆเลยนะ อ่านี่เห็ดอีหยังล่ะเนี่ย เบิ่งก่อนครับพี่น้องเห็ดหยัง เห็ดผึ้งเหลือง แม่นบ่มันกินได้บ่ล่ะเห็ดผึ้งแนวน่ะ อืมเอิ้นเห็ดผึ้งเหลืองล่ะมั้งเนี่ยแม่นนะหรือเห็ดผึ้งอีหยัง ผมก็บ่มั่นใจคือกันเด้อเนี่ยบ่ เห็ดผึ้งอีหยังบ่ เอ้าเอาไปก่อนแล้วเนาะพี่น้อง จังใดก็ คันแจงแล้วก็ให้เมียแล้วกินก่อนน่ะเฮาบ่กินแล้ว แจงแล้วก็หาให้เมียแล้วกินก่อนน่ะ เฮาก็สิหาให้เมียกินแล้ว กะว่าเฮาก็ออกไปธุระจักสองชั่วโมงนี่เนาะ กลับมาคันเมียยังอยู่ดีสบายก็แสดงว่ามันกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาตามนั่นล่ะไป <laughs> ครับปกติเห็ดเผิ่งมันกินได้แน่อยู่ดอกครับนี่แหละ ไปเอาตามที่ว่าล่ะ <laughs> โอ้มื้อนี้เห็ดก็หายากคักอยู่ครับมื้อนี้ เนื่องจากเห็ดก็ออกบ่ทันหลายแต่ว่าคนก็มาเริ่มมาแล้วครับ อืม กอดอกหนึ่งครับพอแล้ว โอ้ดอกนี้ก็ กำลังเกิดเลยครับ อืมงามๆเลยครับ เห็ดตัวนี้ ยังล่ะเห็ดเผิ่งตัวนี้ เหลียวเบิ่งวานบ่แม่น เห็ดเผิ่งทามบ่ เห็ดเผิ่งใบตองนี่ล่ะ เห็ดเผิ่งบ่ค่อยสันทัดเด้อครับ แต่มันกินได้หมดล่ะครับ เห็ดก่อน้อยดอกหนึ่งครับกำลังดอกงามๆเลย มาพ้อเห็ดมันปูแล้วครับ เห็ดมันปูแล้วครับเนี่ย ผัดกินแซ่บครับเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บเอาจักหน่อยก่อนเก็บเอาจักผัดหนึงนี่แหละครับ เอาไปผัดน้ำมันหอย แซ่บครับเนี่ยเห็ดมันปู คือเละแท้ อืมเพียครับ หลายอยู่ครับ แม่นหมดเหรอครับ ต้องสิเอาเอาว่าหลายดอกครับเดี๋ยวก็พอแล้วเอาอีกจักหน่อย นะครับก็เอาได้จักผัดนึงนี่แหละครับพอแล้วล่ะครับวันน่ะ ไปลุยเห็ดอื่นต่อครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ เนี่ย ส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ก็ได้ ก็หมานอยู่น้อยนึง ได้แกงน้อยๆนึงล่ะครับ ช่วงแรกๆก็ได้เห็ดกอดอกงามๆหลายดอกอยู่ดอกครับแล้วก็เป็นเห็ดเพิง แต่ช่วงท้ายๆมานี่ มาเก็บเอาเห็ดมันปูครับเนี่ย เห็ดมันปู เห็ดอันนี้ผัดกินแซ่บเด้ครับเนี่ย เห็ดมันปูเนี่ย ลักษณะ การกิน หรือว่ารสชาติก็จะคล้ายๆเห็ดนางฟ้าครับ ถ้าผู้เคยกินเห็ดนางฟ้าก็คล้ายๆกันล่ะครับก็ผัด กินก็แซ่บครับ ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่หมูใส่หยังก็ได้หมดล่ะครับแซ่บหมดล่ะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะครับ คลิปหน้าสิพาพี่น้องไปโคกใดไปทางใดก็จังติดตามเอานำกันไปเรื่อยๆล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครอง สวัสดีครับ